แต่กับผมเสียงจะหมดสิ วันนี้นะครับยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ก็คือ วันนี้ ผมและพี่อะไรครับ เราจะเรียกพี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์ และก็ยังมีพี่พงษ์อีกคนหนึ่ง ขอเสียงให้พี่อรุณพงษ์หน่อยครับ
ทำไมเรากะจะออกมาหล่อๆอะ อะไรวะเนี่ย อ้าวเราไปไหนแล้วล่ะ เอามาเอาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ฮึบไม่รู้นะเราออกมาแล้ว
แชร์ มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่เราจะ
แอบอยู่แอบอยู่
เราจะออกมาใหม่อ่ะ เราจะออกมาใหม่
ครับวันนี้
อ่าเดี๋ยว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 
อ่าอ่า
ขอบคุณมาก
พอใจหรือยัง
เรา
ฮะ
เราเรารู้ตัวมากจริง อืม โยนถุงให้ซะเลยโอ้โห
ครับผม
ครับ
วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรครับ
ร้องเพลงไงฮะ
ก็รู้ว่าร้องเพลง
อ๋อ เออ
เออก็ขอให้พูดเข้าเพลงหน่อยดีไหม
อ๋อ
อ่า ครับผม
เข้าเพลงครับ
พี่ศักดิ์ผมขอยืมกีตาร์หน่อย
ไม่ไม่วันนี้เนี่ยเราคือเราเราเตรียมเพลงจะมาร้องด้วยกันด้วยนะครับผมเพลงนี้เป็นเพลงที่ตอนนี้กำลังดังมากนะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยพบเจอใครผ่านไปผ่านมาแล้วเกิดปิ๊งปังให้ทันทีทันใดอ่ะ
ใช่ครับ
มันจะต้องโดนเพลงนี้แน่นอน
ครับ
ขอไมค์ดังหน่อยได้ไหมฮะ ครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงของพี่ชายของผมเอง
ได้ฮะ อ่าฮะ
นะครับหน้าตาละไม้คล้ายกัน
เพลงนี้เป็นเพลงเพลง
แล้วก็
เรียกพี่ชายน้อง
ใช่ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงของลุงพี่เอง
เป็นเอ่อแล้วก็ยังมีเอ่อลุงที่หมายถึง
ครับ
อ๋อ
ลุงของลูก เฮ้ยแกได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยเก่งคิดยังไงอ่ะคิดไม่ทันนะเนี่ย มาครับผมเพลงนี้ฮะ
ครับ
กระทะหอยครับ
ไปเราไปร้านหอยทอดกันดีกว่า
โอเค ขอกีตาร์ขึ้นอีกหน่อยครับผม แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
ฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน
ไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เรียกคนที่คอยเรียกหัวใจ
ให้รักที่ง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายว่ามันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ในใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ อยากจะชูเหมือนโบกกับทุกคนแต่ว่าชูไม่ได้ เสื้อมันตึง พยายามอย่างสุดๆแล้ว
งั้นขอดูมือทุกคนแทนแล้วกันนะครับ
คำว่าขอดูมือคือ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน
ไม่ใช่ฝัน
คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักกันสักที
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าคนชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันไว้ยังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะ ทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายว่ามันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ทุกคน
เป็นครั้งแรกที่มันรัก เป็นครั้งแรกที่ไม่สน แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายว่ามันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อ เธอ
ถ้าพี่ต้องถามขนาดนั้นผมไม่ต้องเป็นจาครับประดิษฐ์เลยเหรอ รู้สึกโป๊ะ ฮะ เออพี่อยากดูเบญจาเข้าประดิษฐ์เห็นปะล่ะ ไม่น่าส่งให้น้องเลย
เอาไว้ดูตอนประกวดมารยาทไทยนะครับ
อ่าฮะ
ตอนป สองป สองเคยประกวดมารยาทไทยอยู่
ก่อนแล้วขอถีนะจ๊ะเนี่ยแหม
นี่ เรายังไม่หมดเท่านั้น
ครับ ใช่ยังไม่หมด
ใช่ครับเรายังมีความสนุก
ครับผม ถูกต้องแล้วเพลงนี้นะครับผมเคยร้องในคอนเสิร์ต เอ